Hi everyone,
This is Boss No
โอ้ มาแล้ว
เดี๋ยว
นะฮะ 你好こんにち
こんにちは
こんにちは
안녕하세요
안 녕하세요 안녕하세요
ฮ่าฮ่า ชากิยา
자기야 เกาเบ้
ที่รักค่ะ ทำไมจ๊ะ
จะเรียกใครที่รัก โอ้ อะไรนะฮะ ไม่อันนี้
ไม่อันนี้
อ๋อใช้ไมค์นี้เสียงดังกว่า ใช่ไหมฮัลโหลลองดู test test
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทดสอบ
ทดสอบเอาไว้ข้างๆกันเลยดีไหม
ยังไม่ได้เปิด
อ๋อเล่นมุกอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เป็นมุก
เล่นมุกอีกแล้วอ่ะ
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้างครับเอ๊ะปั่นเทรนกันหรือเปล่าวันนี้
ครับ อ่า
ได้เล่นเทรนกันไหมฮะ ที่หนึ่งฮะ จริงวะเนี่ย
ใช่
จริงวะเนี่ย โอ้ อะไรนะ เทรนโลกด้วย
เทโลกเลยเหรอ
เฮ้ยทำไม ทุกคนเก่งกันจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ
จำหน้าเมื่อกี้ใหม่สิ
ขอบคุณนะครับ
เขาหลอก จริง ไอคนนี้นี่ เราเดินออกกำลังกายเฉยเลยเหนื่อย อะไรจ๊ะ
เดินจนสะดุดล้ม พัดลมนี่ใช่เลยนะเมื่อกี้ครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้บวงสรวงเรื่อง The Boys Next World กันสักทีนะครับ
รอนานนะจ๊ะ คนรอกันนานนะ
ใช่ ใครรอบ้างใครรอวันนี้บ้างนะครับผม
ใครรอบ้างใครรอบ้าง
ใครรอวันนี้บ้าง
ไม่รอหรอ
ไหน
รอซีรีส์
เอ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บ
รอโนอึล
ไม่เข้าใจเหรอโอ้ย เออ
เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหนู
น้องพูดครับ พี่เสริมไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อพี่เซอร์ก็
มันเขี้ยว มันเขี้ยวมากเลย
ตัดได้ยังไง
ขอให้มี
ไม่มี
เฮ้ย อ่ะ
เชื่อ
แน่นอนอยู่แล้ว ด้านไหน
จับแก้มคิด $1,000
โอ้ โหดมากโหดมาก
เดี๋ยวจะส่งบิลไปที่บริษัทฟรีเซอร์นะครับ
โหดมาก ฝากด้วยนะครับผม
อุ้ยแก้มทำแล้วเห็นไหม
TheBoyNextWorld ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ดูในปีนี้แน่นอนครับ
คนละกาลเวลา
ฝากด้วยนะครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีชั้นสองทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ทุกคนนะครับผมบกไม้บกมือสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วพี่เอฟ มองไปซ้ายก็ร้านอาหารมองไปขวาก็ร้านอาหารแหมหิวจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ดีกว่าจริงๆเรื่องนี้เนาะเป็นอีกเรื่องที่รู้สึกว่าพวกเราสองคนเนี่ยท้าทายมากๆนะครับผม
ใช่ครับ
เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วกันบรรยากาศการเวิร์กช็อปดีกว่า บรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรานั้นถามฉันใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคบรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรานั้นนะครับผม
อ๋อ นี่บรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
รู้ไงจะรู้กับเธอไหมล่ะ
เราต้องถามเธอไง
เอ้ยผู้ชายที่ยังเธอ ฉันกลัวไม่ถูกเลยแล้วโอเคบรรยากาศการเวิร์กช็อปนะครับผมก็ จริงๆสนุกเพราะว่ามันเป็นการเวิร์กช็อปในรอบแบบว่า3 ปีเกือบ3 ปีเลยเนาะรู้สึกว่าแบบเหมือนกลับมา
ใช่ครับ
reset ใหม่ เหมือนแบบจริงๆเราเริ่ม ขา จริงๆจริงๆเรากลับมาเริ่มใหม่จากศูนย์ไม่ใช่จากศูนย์นี้เรียกได้ว่าเหมือนแบบเรามาเรียน basic ใหม่แต่ว่า มันเป็นการที่แบบกลับมาเริ่มใหม่แล้วแบบพยายาม blend เข้าหากันพยายามจูนเข้าหากันซึ่งรู้สึกว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วมากๆเลยครับผม
ใช่จริงๆมันมี moment บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันมา ตลอดระยะเวลา3 ปีเนี่ยมันได้สร้าง moment ใหม่ขึ้นมาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเคมี มันเป็นเคมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันที่เหมือนเราทั้งคู่พยายามแบบ พยายามเขาเรียกว่าไงอะ มองหาแบบ การแสดงเหรอ
อะไรหรอนาย
เปล่าเราจะบอกทุกคนไงว่าจริงๆเรื่องเนี้ย มันน่าสนใจมากๆเพราะว่า ในทาง acting เลยนะผมรู้สึกว่าเราทั้งสองคนก็เหมือนเริ่มมีประสบการณ์ มีประสบการณ์มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เห็นอะไรที่
ใช่ครับ
มันเข้มข้นมากกว่าเดิม
จริงครับ
ใช่
ถูกต้องครับอย่าดึงฉันสิ
ไม่ได้ดึงแต่ว่าในเรื่องเขาน่ารักมากเลยนะ ตรงผมกับหน้าม้าในรูปอะ
ตรงนี้อ่ะ
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นตัว trailer แล้วกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ชอบไหมหน้าม้า
ชอบแต่ชอบหน้าเธอมากกว่า ให้เล่นมุกอะไรแบบนี้ตลอดเลยเราไม่ค่อยสันทัดด้วยเรื่องอะไรพวกนี้ ไม่แบบว่าชอบให้เราเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอถามก่อนวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม ใครโดดงานมาหรือเปล่า มีใครโดดงานมาหรือเปล่า มีใครลางานหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้หันไป หันไปหาพี่คนนี้ ไม่มี คนนี้บอกไม่มีไม่มี Translate translate
อ่า
อ๋อไม่ลางานแล้วลาออก
ไม่ต้องทำกันแล้วลาเดียวที่ลาได้ อย่าเลย
โอ้ยอย่าเลยครับแล้วใครจะมาแล้วใครจะมาโอ้ยแล้วโอ้
โอ้ยตัวหดเหลือ3 เซนครึ่งเลย
ตัวเล็กตัวน้อยให้อ้อนหม่ามีอ้อนหม่ามีแล้วเดี๋ยวหนึ่งสองแล้วหม่ามีครับ อ้อนหม่ามีแล้วหม่ามีแล้วหม่ามีแล้วเร็วหม่ามี เร็วโอ้โห หม่ามี
มันมีค่ะ
อ๋อ
มันมีค่ะ ไม่เอาละเขินไม่พูด
It's okay นะ <laughs> It's okay นะให้ผมก็ นั่นแหละตั้งใจทำงานวันนี้ก็มาเจอกันก็แบบมาเติมกำลังใจเนาะบางคนมาตั้งแต่เช้ามืดเลยใช่ไหมครับมีใครมาตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่สว่างบ้างไหม
ฉัน
โอ้ ใช่ทุกคนคือ
เอ่อ
<laughs> ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
นะครับผม ตื่นเช้าแล้ว อย่าลืมทานข้าวแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย
ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เปลี่ยนไปนะ
จริงๆ อะไรนะขออีกรอบนึงสิ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลง แต่
แต่ เขาไม่เปลี่ยนไปไหน
แต่ทุกคนครับผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
ไอ้ชิง ชิง เลยนะ อะไรนะจ๊ะ อ่า
ทำหน้าตาเจ้าชู้
อ่า อ่า ฮะ อะไรนะฮะ โอ้
ครับ
หิวกันไหมตอนนี้ 吃饭了吗？
没有
没有มาก
ใช่
没有
ฮะ ยังเขินบอสอยู่ไหม ตอนนี้มันสลับกันนะดิ ตอนนี้เขาเขินผมนะดิ
โอเคฮะ
อี
วันนี้นี่วันนี้เราจะมาแจกขนมกันด้วยนะนี่เตรียมมาให้ด้วยเดี๋ยววันนี้ไอติมอ่ะได้ทานกันหรือยัง
เฮ้ ย ใครได้กินไอติมบ้างเมื่อเช้า
ทานกันหรือยังไอศครีม
ได้กินไหม Anyone eat ice cream? ไม่มีหรอ
ไอศครีม
โอ้
โอ้
มีไอศครีม
โอเคแล้วใครที่กินแล้วหวานไหมครับเมื่อเช้าทำไมหมดเหรอ หวานกว่าผมเหรอ มาเดี๋ยวเราไล่แจก ฝั่งนี้เหรอฮะ
โยนเลยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวผมเอามาก่อน
นี่
แล้วครับผม
อ่า เดี๋ยวแจกหัวใจแทนให้ แค่นี้เหรอชอบเหรอ
เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เธอเขาจะแจกยังไงให้หมดครับ
แขนฉันก็มีอยู่เท่านี้
ครับ
ใครอยากได้
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวกลับมานะ อ่า
ไงดีจ๊ะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ถึงข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างหลังก็ไม่ได้หรอกบอส ไม่น่ามีของแจกเลยวุ่นวายสุด วุ่นวายของ ไม่รู้อยากได้ พี่ถ่ายตอนกินโยนไปจำไม่ได้เหมือนกัน
จะว่าตาย ได้แล้วค่ะ
ขึ้นยนต์มา
ไหน
ข้างหน้าเอาไปลูกไป
บอสเห็นป้าเราอยู่แถวตรงเนี้ย บอสเห็นบอสผ่านไป
โยนมันกระเด้งออกหมดแล้วลูกตอนเนี้ย เออว่ะถามนาวาก็ได้นี่หว่าเออขนม มันอย่างนี้แหละ บอสมันไม่กล้าโยนเลย
ไม่กล้าโยนมองไม่ดี ไม่น่ามอง
มันไม่ได้ต้องหลังรอดู
มันต้องยื่นต่อกัน
บอส มาเร็ว มาไงเอาตัวมาก็ได้เอาตัวมาเลย
ไม่เอาขนมได้เปล่า
ไม่น่าให้เลยอ่ะ โอ้ของยังไม่หมดสักทีเว้ย
หมดแล้วครับผม
เออหมดสักที แล้ว
ไปกลับบ้าน
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ทำอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรเมื่อกี้ก็ แจก ของไง
ทำ
แจกของแล้วของก็หมดก็เลยแจกเจี๊ยบต่อ
แจกเจี๊ยบ โอ้ย
ใช่ครับโอ้ใครไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ
ยังไม่ได้เจี๊ยบเลยนะเอาทำเจี๊ยบให้ดู ไหนทำหน้าเจี๊ยบให้ดูก่อนเร็ว ไหน Jiab Jiab หน้าเจี๊ยบดิ
อะไรนะครับ ทำไมหล่อมาก
ทำไมหล่อมาก
ทำไมน่ารักมาก โอ้
เป็นปกติ
สวย จริงๆสวยมาก จริงๆสวยมาก นะฮะ เจ้า โอเคครับเดี๋ยว เอาใหม่โอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะใช่ไหมวันนี้ที่มากันนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณที่มากัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดผมด้วยเนาะที่วันที่ผ่านมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาวันนี้ก็ เดินทางปลอดภัยครับ
ร้องด้วยกันปะล่ะร้องให้บอลด้วยกันไหมล่ะ มาถือโอกาสนี้นะครับผม
ครับผม
โอเค ครับก็ ก่อนร้องเพลงนะขออนุญาตลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณสถานที่นะครับขอบคุณยูเนียนนะที่ให้เราจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผม
ครับผม
ใช่ เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday to Boss ด้วยกันนะครับผม โอเค Let's do it together.
3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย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 ไปสองแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีครับ
เอาวันอยู่ อะไรเร็วขนาดนั้น วันอยู่ห้ามคิด คือไป
โลโล
รีบไปไหนอะ
ทุกคนคะ